สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พร้อมจะเรียนกันหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เตรียมหนังสือวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวค่ะ เราจะมาทวนเหมือนเดิมนะคะ วัฏจักรของชีวิตของสัตว์ค่ะ เราจะแบ่งออกเป็น2ประเภท สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ก็จะมีวัฏจักรชีวิต3ระยะค่ะ และสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ก็มีวัฏจักรชีวิต4ระยะค่ะ ส่วนวัฏจักรชีวิต3ระยะเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่1กับกลุ่มที่2นะคะ กลุ่มที่1ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะ จะลักษณะคล้ายพ่อแม่เลย ส่วนกลุ่มที่2จะมีลักษณะตัวอ่อนเนี่ยไม่เหมือนพ่อแม่นะคะ ส่วนสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวก็จะมีเพียงแค่1อย่างนะคะ ก็คือวัฏจักรชีวิตแค่2ระยะนะคะทวนเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนอย่าสับสนนะคะ อันนี้ของอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่3แล้วค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ 1 วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ ซึ่งเราเรียนไปจบไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวค่ะ ของสัตว์ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ หน้า 44 หลังจากการปฏิสนธิแล้ว สัตว์ตัวเมียจะตั้งท้องนะคะ และเมื่อถึงเวลาจะออกลูกเป็นตัวที่มีลักษณะคล้ายพ่อแม่ แต่จะมีขนาดเล็กกว่า และอวัยวะต่างๆยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะคะ ซึ่งวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวเนี่ยจะมีแค่2ระยะนะคะ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวก็จะมี2อย่างนะคะ 1. สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เช่น สุนัข แมว ช้าง ม้า วัว ควาย หนู วาฬ โลมา พยูน แมวน้ำ และคน และปลาบางชนิดที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ เช่น ปลาเข็ม ปลาหางนกยูง ปลาสอดค่ะ ปลาที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ จะมีปลาเข็ม ปลาหางนกยูง ปลาสอด มีวาฬ พยูน โลมา นะคะ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวมีวัฏจักร2ระยะนะคะ ระยะที่1เราเรียกว่าตัวอ่อน ตัวอ่อนที่ออกจากท้องแม่จะมีลักษณะคล้ายพ่อแม่ แต่ตัวจะเล็กกว่านะคะ มาระยะที่2เรียกว่าตัวเต็มวัย เป็นระยะที่เจริญเติบโตเต็มที่จะมีขนาดตัวและอวัยวะต่างๆเหมือนพ่อแม่ พร้อมสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ วัฏจักรชีวิตของแมว มาดูระยะที่ 1 ตัวอ่อน เขาจะตัวเล็กนะคะ ระยะที่ 2 ก็เป็นตัวเต็มวัยนะคะ ตัวอย่างของวัฏจักรชีวิตของช้างค่ะ ระยะที่ 1 ตัวอ่อนก็จะมีตัวขนาดเล็กนะคะ ระยะที่ 2 ก็จะเป็นตัวเต็มวัยค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าครูทรายจะสรุปมานะคะ วันนี้ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 46 ทำแบบฝึกหัดค่ะ ภาพที่1ถึง12 เลยนะคะ ข้อที่ 1 ก็ถามว่าจากภาพมีสัตว์อะไรบ้าง จากภาพเนี่ยจะมีสัตว์ 4 ชนิดค่ะครูทรายยกตัวอย่างยุงมานะคะ นอกนั้นให้นักเรียนหาเองนะคะ ข้อที่ 2 ให้นำหมายเลขในภาพของวัฏจักรชีวิตของสัตว์แต่ละชนิดเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง วัฏจักรของยุงจะมี 4 ระยะนะคะ ระยะที่ 1 จะเป็นไข่ คือหมายเลขที่ 1 ค่ะ ระยะที่ 2 ครูทรายเลือกหมายเลข 8 ค่ะ เป็นลูกน้ำ ระยะที่ 3 เป็นหมายเลขที่ 12 เรียกว่าตัวโม่งค่ะ ระยะที่ 4 เป็นตัวเต็มวัยค่ะ อยู่เลข 3 ค่ะ เรายังเหลืออีก 3 ข้อนะคะ ให้นักเรียนลงมือทำเอง อันถัดมาเนี่ยจะมีแค่ 3 ระยะ 3 ระยะจะมี 2 ข้อ ข้อสุดท้ายเป็น 2 ระยะนะคะ นักเรียนลองทำดูค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนต้องวนกลับไปดูคลิปซ้ำๆกันหลายๆรอบนะคะ เพราะเมื่อเสร็จแล้วนักเรียนทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ